ลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกอยู่บ้านดีไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งลาออกเลยนะคะ อยากให้คุณเนี่ยพิจารณาก่อนวางแผนก่อนที่จะลาออก การที่คุณแม่คนหนึ่งจะลาออกจากบริษัท แล้วก็มาเลี้ยงลูกอ่ะมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะ มันต้องพิจารณาเรื่องของเกี่ยวกับการเงิน ว่าเฮ้ยถ้าเกิดลาออกมาแล้วเนี่ยเงินไหวไหมในการเลี้ยงลูกในยุคนี้นะ สองก็คือว่าคุณแม่บางคนเนี่ยก็ลาออกแล้วก็รู้สึกว่าพอมาเลี้ยงลูกอย่างเดียวอ่ะจากเป็นคุณแม่ working mom อ่ะคุณค่าของเขาคืออยู่ที่งานใช่ป่ะปรากฏเขามาเลี้ยงลูกอย่างเดียวเขารู้สึกว่าครูคุณค่าของหนูหายไปแล้วก็กลายเป็นแบบจิตตกไปเลยแล้วก็อยากจะเอาลูกเนี่ยเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมอยากออกไปทำงานเหมือนเดิม มันก็จะแกว่งไงในสายตาเด็กว่าอ้าวสรุปแม่จะเลี้ยงหนูแบบไหน มันต้องดูหลายปัจจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่บ้านคุยกับครอบครัวหรือยังคุยกับแฟนหรือยังแล้วก็เรื่องลูกด้วยที่สำคัญที่สุดค่ะคุณค่าในตัวเองว่าอันเนี้ยมันใช่สิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะไปต่อเป็นการวางแผนของเราด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งผลีผลามลาออกค่ะและถ้าพิจารณามาหมดแล้วนะคะว่าเฮ้ยควรจะต้องลาออกมาอยู่กับลูกแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยถ้าวางแผนมาอย่างดีแล้วก็ลุยเลยค่ะ